ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เย้ สวัสดีค่ะกลับพบกับมะนาวที่นี่ของเก้าเฟอร์นิเจอร์แน่นอนว่ามาเจอในชุดแดงแบบนี้ทรงผมแบบนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ค่ะล้อเล่นยังไม่ถึงน้องที่เพิ่งต้นปีเองใช่ไหมคะก่อนอื่นก่อนเหนือสิ่งใดขอกล่าวสวัสดีปีใหม่จีนค่ะสวัสดีปีใหม่จีนลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายทั้งใจขอให้ปีนี้เฮงเฮงปังปังเป็นปีวัวทองของทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะที่อุดหนุนไว้วางใจให้เราดูแลเสมอมานะคะแน่นอนว่าถ้าปล่อยเทศกาลนี้ให้ผ่านไปเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มกับค่าชุดใช่ไหมคะแล้วก็แต่งหน้าทำผมที่ทำมาวันนี้และเป็นการเฉลิมฉลองช่อง YouTube น้องใหม่ของเรานะคะร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์นะ ครบถึง หนึ่งหมื่น subscribe แล้วเย้ ขอขอบคุณนะคะลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะคะว่าเราจะก้าวไปสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกันนะเพื่อเป็นการตอบแทนคุณลูกค้าทุกท่านเราจะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์กติการ่วมสนุกง่ายมากๆเพียงแค่มาซื้อสินค้ามาอุดหนุนสินค้าเรา ห้าพัน บาทเป็นต้นไปอย่างที่สองกดไลค์กดแชร์โพสต์แรกของเพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ตั้งเป็นสาธารณะด้วยหรือว่าเป็น Public ไว้ด้วยแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าลูกค้ามาอุดหนุนที่นี่ถึงจะได้ร่วมรับร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้คุณลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมสนุกนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับทั้งอั่งเปารางวัลของรางวัลอีกมากมายมูลค่าสูงสุด สองพัน บาทและอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอมายืนยันกับน้องหน้าร้านหรือว่าทางแอดมินก็ได้รับรองว่าได้ร่วมสนุกทุกคนแน่นอนค่ะและสุดท้ายนี้นะคะมะนาวต้องขอ เอ่อกราบขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะถ้าในช่วงปีที่ผ่านมานะได้มีการทำผิดพลาดประการใดๆใดๆก็ตามนะคะคือทางร้านเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะต้องขออภัยจริงๆนะคะสัญญาว่าจะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะและอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์กด Follow ด้วยนะคะ IG Klong9เฟอร์นิเจอร์และช่องทางสุดท้ายค่ะ Subscribe YouTube Klong9เฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอครั้งหน้านะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะสวัสดีค่ะ
在哪里，在哪里见过你？
เอานะแถวบนแถวบน
เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่
ซินเจียยู่อี่
ยู่ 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 ซินเจียยู่อี่ซินนี้
เฮ้ย เราอย่าผิดนะ แก๊งเรา เย้